เอ้ย เอาอีกว่าอุ้ยโดนด้วยโอ้โห <laughs> อ้า โดนยังไงวะ อ้าวเรียบร้อยไหนพลาดแล้วพ่อหนุ่ม ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมHighQuietกันอีกเช่นเคยวันนี้นะมาอยู่กับ Mobile Suit Gundam Battle Operation สองนะครับผมอ่ะวันนี้ผมว่าจะเอามูลกันดั้มไปเล่นนะฮะดูซิว่าไม่ได้เล่นนานเนี่ยฝีมือการเล่นผมจะตกหรือเปล่าเนาะคือเอาจริงนะมูลกันดั้มเนี่ยเป็นหุ่นที่ผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะฮะด้วยความที่ว่าไม่ค่อยชินครับ <laughs> เอออ่ะทีนี้ว่าเดี๋ยวผมก็จะลองฝึกเล่นดูนะครับเผื่อมีสถานการณ์ที่ต้องเอาไปใช้เนาะยูนิคอร์นเนี่ยมันก็เก่งครับมันเล่นง่ายแต่นี้ว่ามูลกันดั้มเนี่ยมันได้เรื่องของความอรรถประโยชน์ครับผมเกราะเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะเออแต่ทีว่ามันมีโล่มาทดแทนเรื่องของเกราะได้นะฮะผมเป็นอะไรที่ก็ดีเหมือนกันเออไอแผ่นไซโคเพจเนี่ยมันสามารถกลายเป็นโล่ได้ไงเออมันดีมันดีกว่ายูนิคอร์นตรงนี้แหละแต่ยูนิคอร์นเนี่ยมันได้เรื่องของเขาเรียกว่าไงอะปืนขี้โกง <laughs> ดีแบ็กนัมมันขี้โกงไงยิงแรงเออโดนทีนี่ก็ขับไม่ออกเหมือนกันฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามูลกันดั้มของผมเนี่ยเล่นแล้วเป็นไงบ้างก็ไปชมกันเลยนะครับผมไปไปกันเลย อ่าโอเคครับผมมาเราก็จะมาลุยกันเลยนะฮะปูไอพอให้ผมด้วยปูเออดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะเล่นแผนไอ้นี่นะครับผม เออแผนแดงสามฟ้าสองนะ <laughs> จะไหวปะวะโอ้ฟ้าฟ้าสองคนไอเนี้ยมันพอโอเคอยู่แต่แดงสามที่จะไหวหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันฮะว่าเพื่อนเราจะเป็นยังไงเนาะอ่าทีนี้ต้องภาวนาแล้วครับว่าปูไอพอให้ผมด้วยปูผมว่าทีมผมคงจะไม่แย่นะปู <laughs> อ่ะทีนี้ว่ารอฝั่งตรงข้ามกดนะฮะเหลืออีกหนึ่งคนนะครับผมฝั่งเราจะมีหุ่นฟ้าสองนะฮะก็คือมูลกันดั้มก็คือผมเองแล้วก็ซีนันจูนะฮะ ส่วนหุ่นแดงของทีมเราก็จะมีแบนชีครับผม ซีนันจูสเตนนะฮะแล้วก็เอนแชนเซซกันดั้มครับผมเป็นหุ่นแดงนะฮะสามตัวไปให้สุดครับผมอยู่ที่หุ่นอภิหารนะฮะ <laughs> พลังแห่งหุ่นอภิหารห้าตัวนะฮะเอออ่าฝั่งนู้นพร้อมแล้วนะครับผมโอเคไปลุยกันเลย โอเคมาไปลุยกันเลยครับผม อย่าไปน้อยหน้าชาวบ้านเขานะฮะนี่ไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมไปยึดจุดเกิดก่อนนะฮะเพื่อที่เพื่อเราจะได้มีจุดเกิดไว้เล่น เราเองก็ไม่ต้องรีบครับผมเพราะว่าหุ่นแนวหน้ามันเยอะไงทีมเรา <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวคว้าปืน อาร์ พี จี มาก่อนแล้วกันเผื่อกรณีโอเคฮะขึ้นหุ่นครับผม ไปกันเลย อ่าถึงเวลาลุยครับผม
Let's do this.
หมายเลขหนึ่งเราไปโซโล่เหรอ มันมีตัวอยู่ในหลุมนะฮะ เดี๋ยวฮะ
Nope.
ตอนนี้ยิงไม่ถึงนะครับผม นี่ฮะ
Nope.
ยิงครับโอ้ยหลังเข้า ตั้งโลครับ โอเคฮะบล็อก damage ได้หนึ่งที ยิงครับ อ่าอย่างดีครับตอนนี้เพื่อนเราโดนลุมนะครับผม ยิงครับ
Nope. Nope.
โดนปะเนี่ยอ่ะจรวดครับผมนี่ครับโดนเต็มๆไอ้แชทเซตเรายังไง ยิงครับ พักอภิจิมฮะนี่ครับ
Nope.
ยิงครับ ฟัน เฮ้ยเขากี้หลบนะฮะอ่าได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆเล่นนะผม เอาเผลอนะฮะเราก็เข้าไปฟันครับผมเออนี่ครับหน้าทิม ยิงไปฮะ อ่ายิงปล่อยไปฮะฟันเนล บาสุก้า ฟันครับ ฟันเรียบร้อยฮะว้า อุ้ยโดนเหมือนกันไม่ได้ฮะยังยังได้อยู่ครับสกอร์ยังสูสีอยู่ นี่ฮะ เอาเรียบร้อยครับผม ไอ้เพื่อนอย่าฟันโดนชาซีเออ เอาพี่จีครับ อ่าเรียบร้อยแตกครับผม นี่ครับโดนอยู่ มีใครจะอ้อมหลัง อะไรดีอ้อ หลบก่อนนิดนึง อ่า
Nope.
อุ้ยมีคนยิงหลังผมนะเมื่อกี้ ยิงครับ นี่ฮะโดนอยู่ ยิงครับเรียบร้อยแตกถอยก่อนนะครับ กลางโลกหนีครับ
Nope.
มีคนยิงหลัง ถอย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 หนีครับหนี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  regroup เพื่อนก่อนโอเคตอนนี้ยังนำอยู่นะฮะ เราอย่าไปตายฟรีครับผมไม่คุ้มนะฮะ อ่าฟรีเฟนิกซ์ครับผมยังไงดีเอ้ยเอาอีกว่าอุ้ยโดนด้วยโอ้โห
Nope.
อ้า โอ้โดนยังไงวะโดนด้วยเหรอสงสัยโดนแขนชัวร์เลย หรือไม่ก็โดนตรงมืออ่ะเออปืนน่าจะโผล่ครับ ไม่เป็นไรเราก็ยังทำโอเคอยู่ <laughs> โอ้เมื่อกี้ก้มไปหัวไอหมวกไปนี่ปีกหมวกไปชนไม้ <laughs> เออ เอาละฮะหมายเลขหนึ่งยังไงดีอ่าเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะฮะหนึ่งตัว อ่าเดี๋ยวเราเกิดจงจุด E นะครับผมเพื่อที่เราจะได้ไปช่วยเหลือเพื่อนได้ง่ายๆนะฮะ โอเคเกิดตรงนี้ครับผม ปึ๊บ
Help me! Help!
เดี๋ยวยิงฮะขัดหน่อยครับ ยิงครับโดนไม่สตันครับผมชาร์จปืนฮะ ยิงครับ โอ้ กลางโล่นะ กลางโล่ฮะเรายังมีโล่อยู่ ยิงครับ โอ้ยโดนด้วย แอบนิดนึง อ้าวยังไงดี อุ้ยหลังเข้า อุ้ย โอ้ตรงนี้ก็โดนครับ ไอเดีย ไซโคเฟเราทำงานแล้วอะเพราะว่าเลือดเราเหลืออุ้ยโอ้โหหลัง ไม่ไหวแล้วเรายิงสองฝั่งนี้
Oh shit.
เอาขาแตก โอ้โดนยิงสองฝั่งไม่ไหว <laughs> โอ้ตอนนี้สกอร์ยังสูสีอยู่นะฮะ เพื่อนเราโดนยิงสองฝั่งไงเออเรียบร้อยเพื่อนเราตอนนี้น่าจะโดนนำแล้วนะฮะ สกอร์เริ่มมาเสียเปรียบแล้วนะครับผมอ่าใช่โดนนำแล้ว หมายเลขสองยังสู้อยู่นะฮะโอ้โหหนึ่งหนึ่งต่อสี่ฮะเอื้อนเรียบร้อยแล้วเพื่อนเราแตก เพื่อนใจเย็นค่อยๆเล่นเพราะว่าหุ่นแดงเราเยอะไงเออ อ่ะเกิดครับผม เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนหน่อยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเราจะโดนลุมฟรีๆเพราะว่าเพื่อนเราแตกไปสองไง จำนวนสมาสมาชิกในทีมเราจะน้อยน้อยกว่าเพราะนั้นผมเลยว่าต้องเกิดไปช่วยแล้ว ยิงฮะ ยิงครับ ติดโล่ ยิงครับ ฟันเออเออนี่ฮะเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนยิงทำไมเราโอ้โหเต็มหลังเลย โอเคกิ้งหลบไป น่าจะได้อยู่ ยิงครับเฮ้ย
Help me!
อ่ะยิงฮะ โดนอยู่
Oh shit.
ฟันฮะโอ้ยโดนดอกเคาน์เตอร์โอ้ อ้าวซื้ออะไรเพื่อนหน่อยฮะเลือดเราเหลือเยอะโอเคฟันมาเลย เฮ้ย โอเคฮะได้อยู่ ยิงฮะ ฟันครับผมเออนี่ไงฟันเออเออโอ้โหคนมาซัว อ่าลูกครับผม ลุมลุมลุมเอาเพื่อนเราโดนเฮือเคาน์เตอร์แบแบชีเฮือเรียบร้อยแบชีเราแตก ยิงฮะนี่ไง ปืนมีก็ใช้บ้างเถอะไม่ใช่เอา เอา หมัดได้ฟันหมัดได้ชกได้ฟันกันอย่างเดียว ยิงครับ อ่าฟันฟันร่วง เนี่ยลูกศรครับผมเนี่ยเรียบร้อยครับแตกครับเอาสวัสดีเพื่อน
Nope.
กลางโล่ครับผมกลางโล่ฮะ ยิงฮะ
Nope.
ยังไงดี อ้าวเรียบร้อยไหนพลาดแล้วพ่อหนุ่ม เออเรียบร้อยฮะยิงฮะ อ่ะยิงไม่ตายโอ้เลยนิดนึง เฮ้ยโอ้ยโดน บาสุก้า ไงดีฮะ เออเรียบร้อยครับผมแตกนะฮะ ยิงฮะ กลางโลกครับผม ยิงครับ ฟันฮะ เออ ลบลบก่อนลบก่อนลบก่อน
Help me! Help
ขาปืนครับผมเอาเพื่อนเราขาแตกเยอะแล้ว
me!
โอ้ย ตีลบ
Nope.
อ่าเรียบร้อยฮะ อ่าฟันครับผมเออนี่ไงหน้าทีมครับผม ล็อกเป้าขอแนวฮะเรียบร้อยแตกฮะ ยิงฮะไม่โดน เอาควักกีเลเชอร์มาครับ ไม่นะเพื่อน แกทำอะไรเพื่อนเรา ยิงเนียบอ้า ไม่ไม่ทำพูดกันทำเออเพื่อนสู้เขา เออนั่นแหละฟันมันเออนั่นแหละหน้าที่ <laughs> โอ้ อ่าจบแล้ว <laughs> จบไปเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> โอ้ คือปืนแทบไม่ใช้เอาดาบไล่ฟันอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ได้อยู่ฮะเพื่อนเรานี่คือสุดยอดมากบูยับยับเลยเอาแล้วครับก็จบแล้วผมเป็นไงบ้างฮะสนุกหรือเปล่าครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เพื่อจะหาคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะอ่ะถ้าถามว่าผมเล่นมูลกันดั้มได้แย่ไหมผมว่าก็เล่นไม่แย่นะคืออาวุธมันก็ที่ใช้ง่ายจริงๆก็มีปืน beam rifle มี grenade launcher แล้วก็ Cycloplate ครับผมเออแต่ผมเรียกติด funnel เออผมจะเรียกมันว่า Cycloplate แต่แหมปากมันพูดไปก่อนนะว่าเรียกเป็น funnel เฉยแต่คงไม่ว่ากันนะครับผมก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะพอดีว่า บางทีผมอาจจะติดเรียกว่า funnel เนาะเออคือผมเห็นอาวุธประเภทนี้ปุ๊บอ่ะผมติดเรียกว่าเป็น funnel ก่อนเลยเออปากมันพูดไปก่อนไง <laughs> อ่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะอ่ะแต่ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้คลิปใหม่ๆด้วยกันฮะวันนี้ผมHighQuiet กอล์ฟไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ